สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มานี่สาวแตนบอต้นพาพี่น้องมาเลาะห้วยคือเก่าครับ เราหาเคียเขียดคือเก่าครับพี่น้อง ไม้เก่าเฮานี่ล่ะซ้ำไม้เก่า เล่นน้ำกันครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ สาวแตนลองเขี่ยล่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาหลายอยู่เซียนเขียดเซียนเขี่ยเขียด ไปไปเล่นกันครับพี่น้อง มาสมานบ่ครับ มามาลุ้นตัวแรกเฮา ให้เขากองนี่
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเคลียร์เขียดอีกแล้วพี่น้อง มาหลายคนได้มั้ย มีไงเพิ่นอยากมาเคลียร์นำเพิ่นว่าเจ้าแต้นเคลียร์เขียดไปตะมวน เต้นเขานี้แหละ
ได้ได้หลายแล้วบ่
นั่นนั่น
มาพี่แล้วหมดลงนี่ ตัวแรก
ไปพี่เหรอ
พี่พี่เหรอ
พ่อพูดเหรอ
อืมนี่อยู่นี่
ห่วย ไป
นี่แถวนี้เหรอ นี่ติดเขานี่เหรอ
อย่าเหรอ เร็วแท้
ลงนี่บ่
ตัวนั่นล่ะที่เต้นเขามาหัน
เขาหูนี่บ่
โน
ไม่ได้ซ้ำ นี่ดิ
เต้นไปพุ่น
เอาพี่แล้วบ่ ไว้เถอะ
เต้นเขาหุบกันเดี๋ยวจะโดน นั่นนั่น มันแม่นตัวเดียวกันอยู่
ตัวเดียวกันนั่นแหละนี่ดิ
หนึ่งตัว
ตัวแรกแหกหมาน มาแล้วตัวแรกเฮา แต้มแรก
ตัวหนึ่งตัว
กองไงดีทำไม มันนี่ก็มาหลายคนอยู่ ที่ก็มีฟังนี่
นั่นนี่นั่นนี่
ได้อีกแล้วบอกแต้มสอง นับแต้มเลยรัว
สองแล้ว
เอารุดไปนำกันยาวๆพี่น้อง ให้ที่หมานมานี่
ผู้ใดสีหมานมานี่
มาหลายคน
นี่นี่
อืมก็อีกแล้ว
นั่น
โอ้ กองนี่นี่สามแล้ว กองนี่สามแล้วไง พ่อกบไงบ่น้อมันนี่ นอนนี่พ่อเฮ้ยยังเสร็จไป
เขียดพริก
รุ่นใช้กันครับ ไปไหน
มันจะเป็นยังไงบอก เป็นตัวใหญ่ ไม่คือคน นี่บ่
ตามกัน บาสแตน
นี่ดิ
นี่ยังไม่ไปใส่อยู่พี่น้อง ตัวใหญ่ขนาดได้ตัวนี้
นี่ ใหญ่บักขนาด
ใหญ่บักขนาด มันมันรัวๆพี่น้อง อืมมันเต็ด ยังดิด เส้นเขีย ทันบ่ เปิดกล้องกับบ่ทันพี่น้อง
ทัน
ทันจำ เฮ้ยเด้เอ้าเอ้าเอ้า
นั่นนั่นนั่น ทัน
ทันเรียบร้อยพี่น้อง
ได้ได้แล้วได้
<laughs> ถ้าอยู่มันนี่ลมเย็นๆจักหน่อย
ลมเย็นอยู่เนาะ บอกให้โหนนั่นไปอีกแล้ว
ฮึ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 
โอ้
ทันบ่น้อ
บ่ทัน บ่ทัน
มาทันซ้ำพี่น้อง
คุบยังบ่งี้
อันนี้นี่ละบ่ไปใช้ มันยังหมุนไปอยู่ นี่ดิ ฮึบเข้ามองไม้อีกแล้ว
ไม่เห็น
มันจะยาก
อืม
ค่อยเปิด
หากว่าบัดนี้ ยังหกกว่าเก่าอีกเพิ่น
ถอนหญ้าแล้วบัดพี่น้อง
ไหนน้อ
ต้องหญ้าก่อน หญ้าเขาแป้นอันเติดวันนี้ หึ
นั่น
แป้นหมองไม้เรื่อย
ว้ายไปหม่องใหม่เรื่อยๆไปที่ทน ไปทุ่งหญ้า
ทันบ่บัดนี้ ทันไม่ทันบ่
ทันบ่
อืม โอ้ไล่มาแต่พี่ ก็จะได้
ผ่านไปเรื่อยๆบ่
ทันบ่
ไม่มึงก็เต้นทีเดียวเลย
ฮึ
เอ้าเฮ้ยนี่ได้แล้วพี่
เต้นเข้าเสือ เต้นเข้าเสือ
เอ้าเต้นเขาเสียซื้อ
<laughs> ความฉลาดของเขียด
มันเต้นเขาเสียเขาสื่อ
เต้นหาคนได้บ่เต้นหนีได้ตัวนี้ เอา หลายแต้มแล้วคุบอีกแล้วพี่น้อง เปิดกล้องนั้นไม่ทันเลย ได้อีกแล้วพี่น้อง มันหมานรัวๆ คุบกันแซวๆ เอาคุบแล้วพี่น้อง ทันปะ
ทัน
นี่
คู่คือขวบ คู่มัน
อ่ามันหมาน ต้องปุบกับพ่อปรับแล้วบ่มึง
เดือด
ตรงนี้ก่อนนี่ดิฮอดพี่ละ
หอดพี่หรอก
ทันบ่
บ่ทัน กระโดดไกล นั่น
อืม อยู่หันละไม่ได้ไปใช้อยู่
นั่นบอก จะโตแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
นั่น
ใช้น้ำเสียม
นั่น
ทันบ่
มันมีละ
จึกลงเฮ้ย เข้าเสือแล้วบ่ นี่
คนละโตกับตัวนั่น
ตัวนี้มันมาพิษแล้วมั้ง ยังเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่น
ขามันดีดสิวะ นี่
นั่นไงเนี่ย
ยังมีอีก
ไม่
หลายค่ะ
ยังล่ะ เขียดเนี่ย
ครบอย่างเดียว แม่นบ่
แมน
อ้าวได้สอง
สอง
ครบรอบเลย นั่นดิที่ไปใส่ มันหมอนเลย
กินแบบเด็ดเด็ด
มันหมอน กองนี้ได้จักตัวว่าห้าบ่
อ่าโต
กองเดียว หก
ก็ไปเห็น
น้ำหก แม่นบ่ อืม ฮึบ ทันบ่ ทันซ้ำ
ว่าแม่น
นี่ เจ็ดจิกพี่น้อง
เขียดกี่กี่ตัว อืม
อืม
เออ เออ กินได้เบิดคน
ว่าขอแห้งบ่กินเลย
แน่เลย โดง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 เลยแม่ เอาเส้นตายเฉยตายไปหลายตัวหนึ่งแสน
ฮ้อนแดดพี่น้อง
เอ้ยบ่ได้เบิ่งเอา
เอาเบิ่ง เบิ่ง
เดี๋ยวบ่ได้เอาใส่ได้
เบิ่งของมันใหญ่เพิ่น
คักเนาะ พูดมันจะเขียดตายแล้วบัดนี้
โอ้
<laughs> ได้ตอนนี้ล่ะ
ได้หลายอยู่ มันถือจับบ่นะ
<laughs> ซ้ำนี่ เอ้ยซ้ำนี่ก็กินตัวได้ซ้ำนี่
มันบ่ของแบบ
นี่ก็กินบ่เบิด
มันนอนเด็ดมันนอนดีบ่มันฮ้อนแดด
ได้สองคนยังบ่เข้าโฮมอยู่เด้อเข้าโฮม
เพิ่นกำลังหมานดี
<laughs> จะเป็นลมเลย
ตกลงหินซอยข่อยได้เด้อ
บ่แม่นเลิกว่าสัตว์หมัน
บ่เลิก
เลิกเลย
น้ำแห้งบ่ล่ะบกล่ะพุ่นว่ะ
บอก ทางนี้คือเขาคือสะอาดห่วยทางเฮาบัดทางนาพุ่นคือมาหกกะเถอะหึ พักแหมพักโต๊ะแหมทางพุ่น
อืมเพิ่นบ่ออก
เอาอยู่นี่เขาตึงแฮดู
โอ้ยทางนี้บัดบ่มี
อันนี้เขาหากินดู
จังหลีเต้นหน่อยนะ
อืมจิ้งหรีดลักออก
มึงหลายบ่มึงหลายมึงแน่โอ้ยได้เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่บัด
ดู
ซ้ำกันนั่นล่ะก็ซ้ำ
มาจำ มาจำเมื่อวาน
เมื่อวานได้กบ
เมื่อวานไม่ได้กบ
บ่ บ่ได้หาขาแม่นบ่นี่
บอนี่มาหาประตู
บ่
โอ้มันหลายมันมีอยู่ทางคุบบ่ได้ อืม
นี่พี่น้อง
วันนี้ได้ซ้ำนี่ ได้ชั่วหนึ่งอะเนาะ
รออยู่
หลายเติบอยู่
ข้าวเดียวเจ้าไม่ข้าวเดียวกัน
พูด
อันนี้หยังล่ะนี่
แม่ยายยังคุบอยู่
คนยังบ่ถอยอยู่ทั้งคน
ฮะ
เออฮะ
เขาบอกกินมันเห็นหน้าปังลูกมันหยาเนี่ย
เข่าดิ
เข้าบ่นี่
อืม จับนี่แหละพี่น้องพอแล้ว เมื่อยห้อนแดด
น่าเดือด
อืม
ฮ้อนแห้งมาเนี่ย
ห้อนห้อนอีหลีอีหลอ
หอนอยู่ว่านยังบ่หอนอยู่
คลิปนี้สาวแตนก็ไว้ซ้ำนี่ละเมื่อยเหรอ เกียดก็ห้อนเหรอ คลิปหนาพอกันอีก มาสแตนมาต้นสิหาหยังให้พี่น้องเบิ่งนอคลิปนี้สแตนมาต้นกับกาเข้าว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พบกันคลิปหน้าครับ มันรัวๆเลย มันทุกคน
ได้ได้กี่ตัว
พอได้กินทุกคนอยู่
สี่สิบตัว
ทำนี่ก็กินมา
อืมมวน
คน ทางฝนยังบ่พออยู่ทางฝน
ยังยังปูนยังมวนอยู่
ข้างหลังรู้สึกเงาเงา
<laughs> ทางนี้ห่อนแห้ง
ปูนเด้คูบเอาคูบเอาหมานเนาะเพิ่นกำลัง
มันกำลังหมาน